กระแซะบันเทิงครั้งนี้ขอพาบุกกองละครเทพธิดาป่าคอนกรีต มาเจอพระเอกมาดกวนคนนี้กันครับ เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนแรงดี แต่ภาพนี้มันฟ้องครับ เราไปดูว่าเขาจะโชว์ความฟิตยังไง แม่สเต็ปไม่ธรรมดาจริงๆครับ ใครที่ว่าหนุ่มแอมระวังตัวนะครับ เชื่อแล้วครับหนุ่มแอมว่าฟิตเกินร้อย มาดกวนยี่ยวนน่ารักแบบนี้แฟนๆต้องติดตามผลงานหนุ่มแอมกันด้วยนะครับ